สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสนัทรีวิวบ้านแบบบ้านสวยวันนี้สนัทพามาชมบ้านโมเดิร์นนะคะเป็นบ้านโมเดิร์นหลังคาสามสเต็ปนะ นี่ บ้านโมเดิร์นหลังคาสามสเต็ปหลังนี้นะคะเป็นบ้านโมเดิร์นขนาดสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำเดี๋ยวสนัทพาไปชมรายละเอียดค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะวันนี้สนัทพามาชมบ้านโมเดิร์นเป็นบ้านโมเดิร์นหลังคาสามสเต็ปนะคะบ้านหลังนี้จะเปิดอยู่สองล็อกนะคะด้านหน้าสองล็อก กว้างด้านหน้านะคะกว้างแปดเมตรนะยาวสิบสามเมตรพื้นที่ใช้สอยหนึ่งร้อยสี่ตารางเมตรค่ะ วันนี้สาวนัทเข้ามาถ่ายทำนะคะก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วในส่วนของงานโครงสร้างก่ออิฐนะแล้วก็เจ้าของบ้านก็ติดตั้งหน้าต่างเป็นบางส่วนแล้วด้วยเช่นกัน ในส่วนของเชิงชายนะคะก็จะเป็นเชิงชายไม้ฝาเชอร่าบ้านหลังนี้นะก็จะเป็นบ้านเป็นโครงสร้างเหล็กทั้งหลัง ฝั่งนี้จะเป็นทางด้านขวานะคะจะเป็นในโซนของห้องโถง ตรงช่องด้านหลังสุดท้ายนี้จะเป็นในโซนของห้องครัวนะคะห้องครัวก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วย บ้านหลังนี้สองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ ในส่วนของบ้านหลังนี้นะคะความยาวจะมีทั้งหมดสี่ล็อก ระเบียงและครัวจะเปิดช่องละสามเมตรส่วนตัวบ้านสามเมตรห้าสิบค่ะ ค่ะและตอนนี้สนะก็ยืนอยู่ทางด้านหลังบ้าน สำหรับหลังนี้นะคะคุณเจ้าของบ้านก็ตีฝ้ารอบนอกเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่านี่ฝ้ารอบนอกนะคะตีฝ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วในส่วนของฝ้านะคะเป็น จะใช้ฝ้าแผ่นเรียบแบบทึบไม่มีช่องระบายอากาศนะคะในส่วนของฝ้ารอบนอกเนาะอ่าตรงนี้นะคะก็จะเป็น โซนของห้องน้ำ ค่ะและตอนนี้สนะก็ยืนอยู่ทางด้านหน้าบ้านในโซนของระเบียงหน้าบ้านนะคะความสูงอยู่ที่สี่สิบเซนติเมตร ระเบียงกว้างมากค่ะทุกคนนะความกว้างของระเบียงก็อยู่ที่แปดคูณสามเมตรโล่งๆกว้างๆเลยนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะพื้นที่ใช้สอยก็หนึ่งร้อยสี่ตารางเมตร
ខ្លះមានក៏មានតាខ្លះនោះមករត់តែអាកូនមកណាខ្លះតា
นี่ด้านหน้านะคะในโซนของห้องนอนนะจะอยู่ทางด้านซ้าย ฝั่งทางด้านขวาก็จะเป็นในโซนของห้องโถง หลังนี้ห้องโถงโล่งกว้างมากค่ะทุกคน อ่านี่เลยความกว้างของระเบียงนะคะ ขนาดความกว้างของประตูนะคะ ประตูหลังนี้หน้ากว้างสองเมตรสี่สิบนะคูณความสูงสองเมตรสิบค่ะ ฝั่งทางด้านขวานะคะ ก็จะเป็นในโซนของห้องโถง ส่วนฝั่งทางด้านซ้ายจะเป็นในโซนของห้องนอน บ้านหลังนี้สองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ ด้านหน้าในโซนของห้องนอนนะคะ ก็จะติดตั้ง หน้าต่าง อ่านี้เป็นหน้าต่างบานโชว์นะคะ หน้าต่างกระจกบานโชว์ นี่เป็นหน้าต่างสำเร็จนะคะ เจ้าของบ้านก็ติดตั้งเอง สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เหล็กที่ใช้จะเป็นเหล็กขนาดสี่นิ้วคูณสอง นะคะแล้วก็สามนิ้ว คูณนิ้วครึ่ง แปรอลูซิงค์มุงด้วยหลังคาสันไทยสีอลูซิงค์ด้วยเช่นกันค่ะ ด้านในจะเป็นในโซนของ ห้องโถงนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่สี่คูณ เจ็ดเมตร ในโซนของห้องโถงนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่สี่คูณเจ็ดเมตร หลังนี้ห้องโถงกว้างมาก อันนี้จะเป็นภาพโดยรวมภายในนะ หลังนี้นะคะจะมีขนาดสองห้องนอน อันนี้จะเป็นในโซนของห้องนอนนะคะ ถัดไปก็จะเป็นในโซนของห้องครัวและก็ห้องน้ำ สำหรับบ้านโมเดิร์นหลังนี้นะคะ ก็เป็นบ้านที่ใช้เสาสำเร็จนะ เป็นเสาหน้าหก ความสูงของเสาตัวบ้านนะคะ ใช้เสาหน้าหก ความสูงอยู่ที่สี่เมตรนะคะ ความสูงของเสานะ ส่วนเสาระเบียงจะใช้เสาหน้าหกเช่นกัน ความสูงจะอยู่ที่สามเมตรห้าสิบนะคะ ในส่วนของเสาเนาะ บ้านหลังนี้ใช้เสาสำเร็จนะคะ เป็นเสาอัดแรงหน้าหก ใช้เสาอัดแรงหน้าหกทั้งหมดสิบห้าต้น นี่ โครงสร้างสวยงามมากค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เจ้าของสร้างเองทั้งหลังเลยนะ เหล็กที่ใช้จะมีเหล็กทั้งหมดสามขนาดนะคะ ก็จะมีเหล็กขนาดสี่นิ้วคูณสอง สามนิ้วคูณนิ้วครึ่ง แล้วก็ สองนิ้ว หลังนี้งานดีงานสวยงานเรียบร้อยมากค่ะ เจ้าของเป็นช่างเองนะคะ เจ้าของสร้างเองทั้งหลังเลย มันก็จะเป็นในโซนของห้องนอนนะคะ ห้องนอนก็ความกว้างจะอยู่ที่สี่คูณสามเมตรห้าสิบ อันนี้ห้องนอนห้องที่หนึ่งนะ อันนี้จะเป็นห้องนอนห้องที่หนึ่งนะคะ ห้องนอนห้องที่หนึ่งนะ ก็จะมีหน้าต่าง บานเลื่อนอยู่หนึ่งช่องนะคะ แล้วก็จะมีหน้าต่างบานโชว์ด้านหน้า หน้าต่างบานโชว์ด้านหน้าจะใช้ทั้งหมด สามช่องนะคะ นี่ ความกว้างของห้องนอนจะอยู่ที่สี่คูณสามเมตรห้าสิบทั้งสองห้องเลย ในส่วนความสูงของดั้งนะคะ ความสูงตัวบ้านจะอยู่ที่หนึ่งเมตร โซนห้องโถงนะคะ ก็จะลดระดับของดั้งลงมาอีกนะคะ อยู่ที่เจ็ดสิบเซนติเมตรค่ะ นี้เป็นบ้านโมเดิร์นหลังคาสามสเต็ปค่ะ วงกบประตูที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นวงกบ พี วี ซี นะคะ อ่านี่ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรวมห้องนอนห้องที่หนึ่งนะคะ ก็จะประมาณนี้ ถัดไปนะคะ ห้องนอนห้องที่สองก็เช่นกันนะ ความกว้างของห้องนอนห้องที่สองก็อยู่ที่สี่คูณสามเมตรห้าสิบเช่นกันค่ะ เจ้าของบ้านซื้อหน้าต่างมาเรียบร้อยแล้ว เป็นหน้าต่างบานสำเร็จนะคะ อันนี้ก็ติดตั้งเองได้ ในส่วนของหน้าต่างนะคะ สาวนัทจะมาอัปเดตอีกครั้งนะคะ หลังจากที่เจ้าของบ้านติดตั้งเสร็จ ในส่วนของห้องนอนห้องที่สองนะคะ ก็จะมีหน้าต่างอยู่หนึ่งช่องนะคะ เป็นหน้าต่างบานเลื่อน หน้าต่างนี้ก็เป็นหน้าต่างสำเร็จนะคะ ก็สามารถซื้อมาติดตั้งได้เองเลยนี่ เจ้าของบ้านก็ซื้อมาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยมากเจ้าของเป็นช่างเองนะคะ สร้างเองทั้งหลังเลย อ่า ตอนนี้สนัทก็ออกมาจากห้องนอนห้องที่สองนะคะ ก็จะเห็นห้องโถงโล่งกว้าง หน้าบ้าน ห้องโถงกว้างมากนะคะ ขนาดความกว้างของห้องโถงก็จะอยู่ที่ สี่คูณเจ็ดเมตร ค่ะ และนี่ก็เป็นประตูหน้าบ้านนะคะ เป็นประตูอลูมิเนียมขาวนะคะ บานเลื่อน อันนี้เจ้าของบ้านก็ซื้อมาไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งประตูหน้าต่าง ถัดไปนะคะ ก็จะเป็นในโซนของห้องครัว อ่า ห้องครัวก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ ในโซนของห้องครัวนะ ความกว้างก็จะอยู่ที่ แปดคูณสามเมตร อันนี้ก็จะเป็นในโซนของห้องครัวและห้องน้ำ นี่ครัวกว้างมาก ตรงนี้นะคะ เจ้าของบ้านก็จะกั้นด้วยนะคะ จะกั้น ใส่ประตู นะ เป็นสัดส่วน หลังนี้สวยมากๆ งานดีมากค่ะ อ่า อันนี้จะเป็นในโซนของห้องครัวนะ นี่ ห้องครัวจะมีห้องน้ำในตัวด้วย ห้องน้ำกว้างมาก เอาเดี๋ยวสนัทพาไปชมห้องน้ำ อ่า นี้ห้องน้ำกว้างมากค่ะ ทุกคนจะบอกว่าห้องน้ำกว้างจริงๆ ความกว้างของห้องน้ำนะคะ จะอยู่ที่ สามคูณสองเมตรห้าสิบนะ นี่โล่งๆกว้างๆเลย ในโซนของห้องน้ำก็จะติดล็อกแก้วนะคะ เพิ่มความสว่าง อ่าอันนี้ก็จะเป็นภาพโดยรวมห้องน้ำ ออกมาจากห้องน้ำนะคะก็จะเจอความกว้างของห้องครัว ในโซนของห้องครัวนะคะ กั้นห้องน้ำไปแล้วนะ อ่า พื้นที่ห้องครัวก็จะได้ความกว้างอยู่ที่ ความกว้างของห้องครัวก็จะได้ห้าเมตรห้าสิบคูณสามเมตรนะคะ กว้างมากหลังนี้กว้างมากสูงโปร่งโล่งค่ะ ความสูงของตัวบ้านจะอยู่ที่ ห้าสิบเซนติเมตร ความสูงของระเบียงและครัว สี่สิบเซนติเมตรค่ะ ความสูงของระเบียงหน้าบ้านกับห้องครัวนะคะ ก็จะต่ำกว่าตัวบ้านประมาณ สิบเซนติเมตร หลังนี้งานดีงานเนี้ยบสวยงามมากๆค่ะทุกคน งานเรียบร้อยมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานโครงสร้าง งานโครงสร้างสวยมาก สาวนัทเช็คแล้วสวยจริงๆ แล้วก็ก่ออิฐนะคะ เนียบมากเลย ทับหลังหน้าต่างประตูบนล่างทุกช่องนะคะ บ้านหลังนี้สวยงามมากๆ เจ้าของเป็นช่างเองนะคะ สร้างเองนะคะ ไม่ได้จ้างช่างเนาะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เจ้าของเป็นช่างเองก็จริงนะ แต่ว่าไม่ได้รับงานนะคะ เพราะว่า คุณพ่อเจ้าของบ้านก็อายุมากแล้ว หลังนี้เป็นบ้านของคุณช่างเองค่ะ นี่ภายในนะคะ สวยมากๆ สวยจริงๆค่ะ บ้านหลังนี้เรียบร้อยมากๆเลย สนัทลืมแจ้งใต้ชายคานะคะ ฉลุด้วยไม้ฝาเชอร่า โทนสีเทารอบตัวบ้าน สำหรับบ้านโมเดิร์นหลังนี้นะคะ หนึ่งร้อยสี่ตารางเมตรแบบนี้เลยนะคะ วัสดุ ซื้อวัสดุหมดไปแล้ว สองแสนห้าหมื่น บาท สองแสนห้าหมื่น บาทนี้เจ้าของสร้างเองนะ นะคะ หนึ่งร้อยสี่ตารางเมตร สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องโถงโล่งกว้าง หนึ่งระเบียงกว้าง สำหรับบ้านโมเดิร์นหลังนี้นะคะ สาวนัทจะมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้ชมอีกครั้งในขั้นตอนต่อไป ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไปด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปสาวนัทพาชมบ้านแบบบ้านสวยๆ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ